เรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ชาวปากีสถานไม่รับคำตัดสิน วอนประหารสาวหมิ่นศาสดา ส่วนสามีก็ร้องโลกขอลี้ภัย ประเทศปากีสถาน กรณีที่ศาลอุทธรณ์กรุงอิสลามาบัดตัดสินยกฟ้องคดีของนางเอเซียบีบี ผู้นับถือศาสนาคริสต์ ซึ่งถูกกล่าวหาว่าหมิ่นพระศาสดาโมฮัมเหม็ด หลังทะเลาะกันกรณีขันตักน้ำดื่ม ที่นางเอเชียใช้ ทำให้หญิงมุสลิมคนอื่นใช้ไม่ได้ เพราะเป็นสิ่งที่คนนอกรีตใช้ไปแล้วทำให้ไม่สะอาด และนางเอเชียปฏิเสธที่จะเปลี่ยนความเชื่อทางศาสนาของตน ต่อมานางเอเชียถูกทุบตีลงโทษที่บ้านพัก และผู้ลงมืออ้างว่านางเอเชียสารภาพว่าใช้ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมกับพระศาสดาจริง โทษสูงสุดถึงประหารชีวิต สามีของนางเอเชียกล่าวอ้อนวอนรัฐบาลสหรัฐอเมริกา อังกฤษและแคนาดา เพื่อขอลี้ภัย หลังบรรดากลุ่มเคร่งศาสนาในปากีสถานก่อเหตุประท้วงปิดถนน ไม่ยอมรับคำตัดสินของศาล และเรียกร้องให้เอาชีวิตนางเอเชีย ขณะนี้นางเอเชียอยู่ในความควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่ และรัฐบาลยังไม่อนุญาตให้เดินทางออกนอกประเทศ หลังมีหลายชาติเสนอให้สิทธิลี้ภัยแก่นางเอเชีย ขณะที่สามีของนางเอเชียนั้นหวั่นเกรงความปลอดภัยต่อครอบครัว และต้องใช้ชีวิตอย่างหลบๆซ่อนๆ สามีของนางเอเชียเปิดเผยกับสำนักข่าวโทรทัศน์ ดอยเชเวลเลอร์ของประเทศเยอรมนีว่ารู้สึกหวาดกลัว หลังรัฐบาลปากีสถานเจรจาตกลงกับพรรค เตริก อิลาบายิก หรือ ที แอล พี ซึ่งเป็นพรรคศาสนาสายเคร่งของปากีสถาน เพื่อให้ยุติการประท้วงแลกกับการที่รัฐบาลจะดำเนินการขัดขวาง ไม่ให้นางเอเชียเดินทางไปลี้ภัยต่างประเทศ และจะอนุญาตให้ทางกลุ่มผู้ไม่เห็นด้วยอุทธรณ์ต่อในชั้นศาลฎีกา สถานการณ์ตอนนี้อันตรายมาก ผมกับลูกๆต้องใช้ชีวิตอย่างหลบๆซ่อนๆ และย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆ ภรรยาของผมต้องทนทุกข์นอนคุกมานานถึงสิบปีแล้ว และลูกๆของผมก็อยากเจอแม่ของพวกเขา สิ่งที่รัฐบาลไปตกลงนั้นมันก็จะยิ่งทำให้ภรรยาผมต้องทนทุกข์นานต่อไปอีก ขอให้ผู้นำอังกฤษหรือสหรัฐหรือแคนาดาก็ได้ช่วยพวกเราด้วย ให้พวกเราเป็นอิสระเสียที วันที่แปดพฤศจิกา ข่าว เอ เอฟ พี รายงานความคืบหน้าชะตากรรมของนางเอเชียบีบีสาวชาวปากีสถานผู้นับถือศาสนาคริสต์ ที่ศาลฎีกาอิสลามาบัดยกฟ้องข้อกล่าวหาหมิ่นพระศาสดาโมฮัมเหม็ด โทษสถานหนักถึงประหารชีวิต ล่าสุดทางปากีสถานปล่อยตัวนางบีบีออกจากเรือนจำแล้ว หลังต้องติดคุกเพื่อต่อสู้คดีมานานกว่า แปด ปี ท่ามกลางความห่วงกังวลเรื่องความปลอดภัยของนางบีบี เนื่องจากบรรดาชาวมุสลิมสายเคร่ง ที่พากันออกมาประท้วงและหลายคนเรียกร้องให้เอาชีวิตนางบีบี ขณะชาติตะวันตกหลายชาติเสนอให้สถานะลี้ภัย อาทิฝรั่งเศสและอิตาลี หลังสามีและลูกร้องขอความช่วยเหลือจากประชาคมโลก การร้องขอดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากรัฐบาลปากีสถานเจรจากับฝ่ายผู้ประท้วง โดยยอมยื่นเงื่อนไขให้ผู้ประท้วงยุติการก่อความวุ่นวาย แลกกับการที่รัฐบาลจะเพิกถอนสิทธิ์ไม่ให้นางบีบีเดินทางออกนอกประเทศ ท่ามกลางการจับตามองอย่างใกล้ชิดจากสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ซึ่งเปิดเผยว่านางบีบีได้รับการปล่อยตัวและถูกพาไปไว้ยังสถานที่ปลอดภัยแล้ว ทั้งนี้นางบีบีถูกกล่าวหาว่าหมิ่นประมาทพระศาสดาโมฮัมเหม็ดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง กรณีที่นางบีบีถูกใช้ให้ไปนำน้ำดื่มมาแจกจ่ายกับเพื่อนแรงงานชาวมุสลิมในไร่ที่ทำงานอยู่ แต่ถูกเพื่อนชาวมุสลิมประท้วง เพราะเป็นคนนอกรีตไม่ควรสัมผัสภาชนะบริโภคของชาวมุสลิม พร้อมเกลี้ยกล่อมให้นางบีบีเข้ารีต แต่นางบีบีปฏิเสธและถูกนายจ้างทุบตี ทั้งยังอ้างว่านางบีบีสารภาพว่าลบหลู่ศาสดาโมฮัมเหม็ด แต่ศาลฎีกามองว่าหลักฐานอ่อนจึงตัดสินยกฟ้อง ขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดสวัสดีค่ะ